สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูก้อยนะคะ ใน วิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะครูก้อยก็จะมาชวนนักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดทักษะภาษา ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ บทที่2เรื่องภูผา ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เราก็จะมาดูว่าแบบฝึกหัดที่เราจะทำนะมีทั้งหมดกี่หน้านะคะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดที่เราจะทำนะคะนักเรียนคะจะเริ่ม ในหน้าที่ 37 นะคะ นักเรียนเตรียมเปิดแบบฝึกหัดที่ 2 หน้า 37 เลยนะคะ เราจะทำหน้า 37 38 39 40 41 42 43 44 45และ 46 ค่ะ ซึ่งค่อนข้างเยอะเลยนะคะวันนี้นะคะ แต่เราจะค่อยๆทำไปพร้อมๆกันนะคะ ทีนี้คุณครูก็จะมาขอดูที่หน้าแรกเลยนะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ หน้าแรกคำสั่งนะคะบอกว่าให้โยงภาพที่เกี่ยวข้องกับภูผา มีใครที่เกี่ยวข้องกับภูผาบ้างเราไปดูค่ะ คนแรกเลยคือ พ่อ นักเรียนก็โยงเส้นเลยนะคะพ่อ คนต่อไปค่ะ เอ๊ะจะไปอยู่ที่ใครนะอ๋อแม่ค่ะ แม่ก็เกี่ยวข้องกับภูผานะคะ ต่อไปเลยนะคะ ภูผาเกี่ยวข้องกับใบบัวนะคะ สังเกตว่าเป็นใบบัวเพราะไม่มีงานะคะ และภูผาเกี่ยวข้องกับ ใบโบก เวลานักเรียนโยงเส้นนะคะ นักเรียนโยงเส้นจากตัวภูผานะคะ ไปที่วงกลมนะคะที่อยู่ข้างหน้าของรูปนะคะ เส้นก็จะได้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้มาดูต่อไปค่ะด้านล่างค่ะ เขาบอกว่าโยงภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ซึ่งโยงได้มากกว่า1เส้นนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องก่อนอันแรกประโยคแรกนะคะ คือภูผารัก มาดูสิคะว่าภูผารักใครบ้าง ไปแล้วค่ะ เส้นที่1ภูผารัก พ่อแม่ค่ะ นักเรียนโยงได้เลยนะคะ ก็โยงจากวงกลมไปหาวงกลมนะคะ เอาไม้บรรทัดตีเส้นนะคะ ต่อไปค่ะภูผารักใบบัวใบโบกค่ะ ทันไหมคะนักเรียน เราได้2เส้นแล้วนะ ต่อมาค่ะนักเรียนคะ มาดูข้อที่2ค่ะ ภูผาดูแล เอ๊ะภูผาดูแลใครบ้างนะ ภูผาดูแลใบบัวกับใบโบกนะคะ ใบบัวกับใบโบกเป็นลูกช้างนะคะ ซึ่งเป็นหน้าที่อยู่ในความดูแลของภูผานะคะ ต่อมานะคะ ดูข้อ3นะคะ พ่อแม่รัก เอ๊ะพ่อแม่รักใครนะ ค่ะ ถูกต้องเลย พ่อแม่รักภูผา ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ พ่อแม่ยังรัก อันนี้เป็นใบโบกรักนะคะ ใบโบกรักพ่อแม่นะคะ ทีนี้มาดูต่อนะคะ พ่อแม่รักใครต่อ ใบโบกรัก ใบโบกรักพ่อแม่ ใบโบกรักภูผานะคะ และใบโบกก็รักใบบัวด้วยนะคะ 3 อันเลย ใบโบกรักพ่อแม่ ใบโบกรักภูผา แล้วใบโบกก็รักใบบัวนะคะ มาดูต่อค่ะ อันนี้เพิ่มเติมนะคะลูก พ่อแม่ไม่ได้รักแค่ภูผานะคะ พ่อแม่ยังรักใบบัวกับใบโบกด้วยนะคะ ทีนี้มาดูประโยคสุดท้ายค่ะ ใบบัวรัก ใบบัวรักใครเนาะ ใบบัวรักพ่อกับแม่ค่ะ ใบบัวเป็นช้างตัวเมีย เพราะฉะนั้นครูก้อยใช้เส้นสีชมพูนะคะ โยงเลย และใบบัวก็ยังรักภูผาด้วยนะคะ และใบบัวก็รักใบโบกค่ะ เอาละค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะนักเรียน มาดูทวนนะคะ ภูผารัก ใบโบก รักพ่อกับแม่ ภูผาดูแล ใบบัวกับใบโบกค่ะ พ่อแม่รัก พ่อแม่รักอยู่2อย่างนะคะ คือ1พ่อแม่รักใบบัวใบโบก และพ่อแม่ก็ยังรักภูผาด้วยนะคะสำหรับมาดูค่ะใบโบกรัก ใบโบกรักใครบ้างนะ ใบโบกรักพ่อแม่นะคะ แล้วใบโบกก็รักใบบัว ใบโบกก็รักภูผานะคะ ต่อมาค่ะ ใบบัวรัก ใบบัวรักพ่อกับแม่ ใบบัวรักใบโบก และใบบัวก็รักภูผา นักเรียนโยงเส้นให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนจะใช้สีในการแยกการโยงเส้นก็ได้นะคะ มันก็จะทำให้เราดูได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็สะดวกขึ้นด้วย คุณครูจะไปหน้าที่2แล้วนะคะ เขาบอกว่าหน้าที่2บอกว่าอ่านสะกดคำและเขียนคำ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาอ่านก่อนใช่ไหมลูก อันแรกอ่านว่า ภูผา เมื่ออ่านเสร็จแล้วเราก็เขียนคำว่าภูผาลงไป พออูภู ผออาผา ต่อไปค่ะประโยคที่2อ่านว่าอะไรคะ พออพอไม้เอกพ่อ อ่านว่าพ่อ เราก็จะเขียนคำว่า พ่อนะคะ นักเรียนเขียนตัวให้เต็มบรรทัดนะคะ ต่อมาค่ะมอแอแม่ไม้เอกแม่ เราก็จะเขียนคำว่าแม่ค่ะ มอแอแม่ไม้เอกแม่ สังเกตไม้เอกจะต้องอยู่ตรงขาหลังของมอม้านะคะ พอดีเลยนะ ต่อมาค่ะ เด็กคนนี้กำลังก้มมองหาของใต้โต๊ะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คือคำว่าหออา หา คุณครูก็เขียนเลยหออาหา นักเรียนก็เขียนตามคุณครูเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เด็กกำลังผู้ใหญ่ หรือเด็กเอ่ยครูก้อยมองไม่ค่อยชัดเนาะ เป็นผู้ใหญ่แล้วกันนะ ผู้ใหญ่กำลังให้ของเด็กใช่ไหมคะหอไอไหไม่โทรให้ ละค่ะ หอไอไหไม่โทรให้ เราก็ลอกนะคะ สังเกตว่าคำว่าให้นะคะ ตรงไม้โทนะคะ จะต้องอยู่ตรงขาหลังของหอหีบนะคะ ต่อมาค่ะ ดอไอใดไม่โทรได้ ดอไอใดไม่โทรได้ เราก็เขียนตามเลย เสร็จแล้วค่ะนักเรียนคะ หน้าที่2แป๊บเดียวเองเนาะ ต่อไปค่ะดูหน้าที่3นะคะ เขาบอกว่าดูภาพแล้วก็เขียนคำ ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะจำได้ไหม ถูกต้องค่ะเป็นภาพของภูผานะคะ เพราะฉะนั้นก็สะกดด้วยพอสำเภา พออูภู ผออา ผา เวลาเขียนสระอูนะคะ อย่าให้เกินขาหลังของพอสำเภานะคะ ขาหลังของสระอูจะอยู่ตรงขาหลังของพอสำเภาพอดีเลยนะ ส่วนภาพที่2เป็นภาพพ่อนะคะ พออพอไม้เอก พ่อ เครื่องหมายไม้เอกก็อยู่ตรงขาหลังของพอพานพอดีนะคะ ต่อมาค่ะภาพที่3แม่นะคะ มอแอแม่ไม้เอก แม่ ขอกระเถิบขึ้นนิดนึง แม่ไม้เอกก็อยู่ตรงขาหลังของมอม้านะคะ ต่อมาค่ะ ภาพเด็กกำลังหาของนะคะ หออา หานะคะ ง่ายมากเลย ภาพนี้เป็นภาพให้นะคะ หอไอไหไม้โท ให้สระไอไม้ม้วนนักเรียนต้องเขียนตัวยาวขึ้นไปให้เกิน1ช่องนะคะ ต่อมาค่ะ ดอไอไดไม้โทได้ ตัวนี้คือสระไอไม้มาลายนะคะ สระไอไม้มาลายก็ต้องเขียนตัวสูงขึ้นไปให้เกิน1ช่องเช่นเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะหน้าที่3ถ้าเขียนไม่ทัน เดี๋ยวนักเรียนก็หยุดคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ค่อยๆเขียนตามนะคะ เขียนแล้วก็สะกดด้วยนะคะ ทีนี้ก็บอกว่าเขียนคำตามภาพ นะต่อไปเขียนคำตามภาพ ภูผามี อันนี้ภาพของใครคะ ภาพของพ่อนะคะ พออพอไม้เอกพ่อ ภูผามีพ่อ ภูผามีใครคะ ภูผามีแม่ค่ะ มอแอแม่ไม้เอกแม่นะคะ ต่อมาข้อที่3ค่ะ พ่อให้ภูผาดูแล อันนี้มีงาไหมเอ่ย เดี๋ยวครูก้อยขอดูในหนังสือชัดๆนะคะ ตัวนี้มีงา ถ้ามีงาแสดงว่าเป็นใบโบกนะคะ บอไอใบ บอโอกอ โบก ใบโบกนะคะ ต่อมาอันนี้ก็เป็นบอไอใบ บออัว บัว เพราะว่าไม่มีงานะคะ ต่อมานะคะ ภูผาดีใจได้ดูแล ดูแลใครคะ ภูผาดีใจได้ดูแล ใบโบก ขอขยับนิดนึงนะคะ แล้วก็ได้ดูแลใครคะ ใบบัวค่ะ บออัวบัว เขียนตัวหนังสือให้เต็มบรรทัดนะคะ ข้อ3กับข้อ4นะคะ ต่อมาข้อ5ค่ะ อันนี้คือรูปของพ่อแม่ พออพอไม่เอกพ่อ มอแอแม่ไม่เอกแม่ พ่อแม่นะคะ รัก รักภูผาค่ะ พอ อูภู ผออาผา รักภูผา แล้วก็รัก ตัวนี้ มีงานะคะ รักใบโบก บอไอใบ บอโอกอโบก รักใบโบก ตัวหนังสือครูก้อยต้องทำตัวใหญ่นะคะ นักเรียนจะได้เห็นชัดๆนะคะ ก็อาจจะเกินรูปไปบ้างนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นใบ บอไอใบ บออัว บัว ใบบัวนั่นเอง เสร็จแล้วค่ะ หน้า 40 ใครที่ไม่ทันนะคะ หยุดคลิปแล้วก็ค่อยๆลอกตามนะคะ เอาคุณครูไปต่อเลยนะคะ ในหน้าที่ 41 เขาบอกว่าเลือกคำที่มีสระเหมือนกัน เขียนลงในบ้านแล้วฝึกอ่าน อันนี้ต้องเป็นคำที่มีสระอีถูกไหมคะ คำที่มีสระอีก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 คำ มีคำว่ามออีมี สออีสี ดออีดี เพราะฉะนั้นในบ้านคุณครูก็จะมี 3 คำ มีคำว่ามออีมีนะคะ มีคำว่า สออีสีค่ะ แล้วก็มีคำว่าดออีดี ครบ 3 คำแล้วสระอีทั้งหมด ต่อมานะคะ ด้านล่าง ให้ใช้คำที่มีสระอู คำที่มีสระอูนะคะ ก็จะมีคำว่า ปออูปู ดออูดู แล้วก็รออูรู มี 3 คำนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเขียนลงไปนะคะ คำว่าปู ปออูปู แล้วก็คำว่าดูนะคะ ดออูดู แล้วก็คำว่ารูนะคะ รออูรู เอาละค่ะนักเรียน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะบ้าน ไม่ยากเลยนะ คุณครูไปต่อนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นหน้าที่ ต้องเป็น หน้าที่ 41 นะคะ ทีนี้หน้า 41 ของครูก้อยเนี่ยมาอยู่ท้ายสุดนะ หน้านี้นะคะ ให้เติมสระอูนะคะ อันนี้เขาจะดูนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนเขียนสระอูเนี่ยถูกต้องไหม สระอูเวลาเติม ต้องขาหลังต้องอยู่ตรงกับขาหลังของพยัญชนะนะคะ นักเรียนเติมให้ถูกนะคะ จะไม่ออกนอกตัวพยัญชนะเลยนะ ครูก้อยก็ไล่ไปเรื่อยๆนะ นักเรียนคะเราก็จะมาต่อนะคะ ทีนี้ ตัวต่อไปค่ะ นักเรียนก็เติมสระอูเลยนะคะ ตออูตู แล้วก็ปออูปู พออูภู โทษทีนะคะพออูภู สระอูนะคะ แล้วก็ปออู ปู สังเกตสระอูของคุณครูนะคะ ก็คือจะไม่ออกนอกตัวพยัญชนะเลยนะคะ ขาหลังของสระอูจะอยู่ตรงกับขาหลังของพยัญชนะค่ะ นักเรียนเติมไม่ถูกนะคะ ค่อยๆเขียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นออูอู ดออูดู เป็นดูแล ตออูตูไม่โทตู้ ยออายานะคะ เป็นตู้ยานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ในหน้าที่ 41 นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูของคุณครูนะคะ ในหน้าที่ 42 หน้า 42 นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ ต่อมาค่ะ มาดูที่หน้า 43 นะคะนักเรียน หน้า 43 เขาบอกว่า เขียนวงกลมล้อมรอบคำที่มีสระอี และสี่เหลี่ยมล้อมรอบคำที่มีสระอู ครูก็จะใช้วงกลมสีน้ำเงินนะคะ ล้อมรอบคำที่มีสระอีนะคะแล้วก็จะไปก่อนเลยนะคำที่มีสระอี อารีนะคะ วงใหญ่ไปก็ทำให้เป็นวงเล็กซะ แล้วสระอีอีกก็คือคำว่า มีค่ะ ก็ทำวงให้เล็กลงนะ แล้วต่อไปค่ะ เราหาสระอีให้เจอก่อนนะคะ คำว่าตีค่ะนักเรียนคะตออีตี และอีกคำหนึ่งนะคะ คือคำว่า ดีใจค่ะ ดังนั้นคำที่เราจะเติมวงกลมจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 คำนะคะ คือคำว่าอารี มี ตี แล้วก็ดีใจ ต่อมาค่ะ หารูปสี่เหลี่ยมคำที่ใช้สระอูนะคะ ครูก้อยก็ย่อมาเลยนะสระอูเนาะสี่เหลี่ยมมันใหญ่ไปเนาะ มาดูคำแรกค่ะ สระอู เวลาวาดสี่เหลี่ยมนักเรียนก็เอาไม้บรรทัดตีนะคะ ใช้สีตีด้วยก็จะดีมากเลยนะ มีคำว่าปูนะคะ ปูนา แล้วก็มีคำว่า ภูผา ก็เป็นสระอูนะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งค่ะคำว่างู ดังนั้นคำที่ใช้สระอูก็จะมีอยู่ด้วยกัน3คำนะคะ คือปูนา ภูผา และงูค่ะ ต่อไปค่ะ ไปหน้าแจกันดอกไม้นะคะ หน้าที่ 44 นะคะ เขาให้เติมตัวเลขไทยในช่องว่างให้ตรงกับคำนะคะ อันนี้ตัวเลขไทยก็คือต้องเป็นเลข 1 ไทยนะคะ ใช่ไหมเอ่ย มีดอกไม้1ดอก 1ไทย อันนี้มีดอกไม้สองอ2ค่ะ เลข2นะคะ อันนี้มีดอกไม้1 2 3 เคยเรียนในวิชาคณิตศาสตร์แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ยากเลยนะคะ เลข3ไทย เลข1ก็เขียนม้วนสวยๆนะคะ เลข2ไทย เลข3ไทยนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็เป็นเลข4ไทยนะคะ และเลข5ไทยค่ะ เลข5ค่อนข้างเขียนยากหน่อยนะคะ เราจะเขียนเป็นตัววงกลมนะคะ ลากยาว แล้วก็โค้งขึ้นไป แล้วก็ขมวดนะคะ เป็นหัวแล้วก็ถึงจะต่อหางนะคะ หน้าที่ 44 เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปหน้าที่ 45 เขาบอกว่าเขียนตัวเลขไทยจากภาพลงในดอกไม้ให้ตรงกับคำ เลข1อันนี้คือภาพของ ภาพแสดงอาการ ดีใจใช่ไหมคะ เลข1 เพราะฉะนั้นดีใจก็อยู่คำนี้เลยค่ะ ดีใจ เลข1 เลข2เป็นรูปของภูผา ค่ะ ภูผาเป็นคำแรกนะคะ อ่านว่าภูผา เลข3เป็นรูปพ่อแม่ ก็ตรงกับข้างล่างนะคะ พ่อแม่ แล้วก็ อันที่4เป็นรูปแม่กำลังดูแลเด็กใช่ไหมคะ ดูแลลูก เพราะฉะนั้นก็ดูแลก็จะเป็นหมายเลข4ค่ะ และสุดท้ายหมายเลข5คือปูนานั่นเองนะคะ ทันไหมคะนักเรียน เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะ ไปหน้า 46 หน้าสุดท้ายของเราค่ะ หน้า 46 นะคะ เขาบอกว่าคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด หน้านี้นักเรียนคัดเหมือนเป๊ะเลยนะคะ คัดให้เหมือนกับที่เขาให้มานะคะ ดออูดู ดออีดี ดออีดี มออีมี ปออูปู นออานา ดูดีดีมีปูนา คือคัดให้เหมือนด้านบนนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ ดออู ดออูดู แล้วก็ภูผานะคะ พออูภู ผออาผา มออามา หออาหา ตออาตา เวลาคัดหนูก็ออกเสียงสะกดไปด้วยนะคะ จะได้อ่านได้นะคะ ต่อมาค่ะ พอ อูภู ผออาผา หออาหา ปอ อูปู นออานา ภูผาหาปูนานะคะ และสุดท้ายค่ะ ออาอา รออีรีอารีนะคะ มออามา ดออูดูนะคะ พออูภู ผออาผา เราคัดตามให้สวยงามค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดในบทที่ 2 นะคะ นักเรียนคะ ทวนใหม่นะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่หน้า 37 นะคะ จนถึงหน้า 46 ค่ะ เวลานักเรียนทำนะคะ ก็ไม่ต้องรีบร้อนเขียนนะคะ ค่อยๆเขียน ถ้างานไม่เสร็จภายในวันนี้นะคะ พรุ่งนี้ยังมีเวลาที่นักเรียนจะนั่งทำได้ต่อนะคะ และเสร็จเมื่อไหร่ก็ค่อยถ่ายรูปนะคะ แต่ละหน้า แล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์ให้ครูก้อยดูด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ประเมินให้คะแนนค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ครูก้อยก็ต้องขอลานักเรียนไปก่อนนะคะ ในเรื่องของครูก้อยสอนทำแบบฝึกทักษะภาษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 บทที่ 2 เรื่องภูผา แล้วไว้เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ